คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆ มีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ ปัจจุบันนะครับซิมกัมพูชาก็ได้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ได้เปลี่ยนไปแล้วนะ ถ้าใครที่ติดตามผมจริง ๆ จังๆนะครับเคยติดตามผมเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับโปร
กัมพูชา
แต่ละคลิปนะครับผมก็จะบอกนะว่าไอซิมกัมพูชาเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสีย ข้อด้อยข้อเด่นอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับซิมกัมพูชานะ หรือว่าโปรหลักกัมพูชานะครับ เครือข่ายทรูนะของค่ายทรูนะครับ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ และเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับมันอยู่ช่องทาง 9305 นะครับ 9305 พอเรากดเข้าไปฟังแล้วนะครับ แล้วก็กด 9 นะ มันก็เขาก็จะอธิบายให้เราฟังเบื้องต้นก่อนนะครับว่าซิมกัมพูชาคือซิมอะไรนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษในการเติมเงินสะสมเข้าไปบ้าน เขาก็จะบรรยายบอกเอาไว้ในนั้นนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างนึงก็คือออนไลน์แชมเปี้ยนซิมนั่นเองนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนช่องทางนี้นะครับ 9305 แล้วกด 9 นะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ เวอร์ชั่นเก่า ปัจจุบันก็ยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับ ยังสามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้เวอร์ชันเก่าได้อยู่นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะเอาออกไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้วันที่ผมทำคลิปเนี่ยเวอร์ชันเก่ายังอยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูเวอร์ชันใหม่กันดีกว่านะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ เวอร์ชันใหม่นะครับ ถ้าเราทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะได้ SMS หน้าตาแบบนี้มาเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นของคุณคือกัมพูชา 5G นะครับ เน็ตเร็วไม่มีสะดุดสนุกยิ่งขึ้นไปกับดิจิตอลไลฟ์สไตล์นะครับ กับเน็ต2 กิกะไบต์7 วันนะครับ แถมใช้ Facebook Line และดูทีวีผ่านแอป trueid นะครับ ไม่อั้นฟรี 30 วันเมื่อเติมเงินตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไปภายในเดือนนะครับ และก็รับเลยฟรี Facebook 3 เดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อความแรกนะครับที่เขาส่งมาตอนที่เราเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักแล้วนะข้อความตัวต่อมาเนี่ย ขอบคุณที่เลือกใช้ซิม TrueMove h เมื่อเติมเงิน 100 บาทรับทันทีนะครับ Facebook 3 เดือน นี่ และเขาก็แถมมาทันทีเลยนะครับ เป็นของฟรีให้แบบใช้ฟรีๆเลยแพ็กเกจ trueid บวก True Wi-Fi นะครับก็จะหมดอายุวันที่ 21 เดือน 4 2564 นะครับเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีและก็ข้างล่างนะครับก็คุณได้รับ Facebook และ LINE แพ็กเกจเป็นจำนวน 30 วันนะครับคุณได้รับ Facebook และ LINE แพ็กเกจเป็นระยะเวลา 30 วันเรียบร้อยแล้วค่ะตรวจสอบระยะเวลาใช้งานกดดอกจัน900 สี่เหลี่ยมกรุณาปิดเปิดเครื่องก่อนเริ่มใช้งานแพ็กเกจนะครับและเขาก็แถมอินเทอร์เน็ตมาให้ฟรีๆเลยนะครับ2 กิกะไบต์แต่ว่าสามารถใช้งานได้แค่ 7 วันเท่านั้นนะแต่มันเป็นของฟรีครับสุดยอดอันนี้เป็นของแถม2 กิกโดยที่เรายังไม่ต้องสมัครแพ็กเกจเสริมใดๆนะครับยังไม่ต้องไปเติมเงินใดๆเลยนะเพียงเปลี่ยนโปรหลักมาใช้ตัวนี้นะครับก็จะได้ของฟรีตรงนี้เลยนะครับต่อมานะครับข้อความต่อมาก็คืออัตราค่าบริการอื่นๆเนี่ยก็คือโทรในเครือข่าย TrueMove h ด้วยกันนะครับ1 บาทต่อชั่วโมงอันนี้โคตรแหลมนะครับแล้วก็โทรเครือข่ายอื่นๆเนี่ย1 บาทต่อนาทีนะครับ Wi-Fi 1 บาทต่อนาทีอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของซิมกัมพูชานะครับนั่นก็คือโทรหาทรูด้วยกันเนี่ยค่อนข้างจะถูกมากๆเลยถ้าใครรู้ว่าปลายทางของเราเนี่ยใช้ทรูนะครับพ่อแม่ใช้ทรูพี่น้องใช้ทรูแฟนเราใช้ทรูอันนี้โคตรฟินเลยครับบาทเดียวต่อ1ชั่วโมง คนที่ชอบคุยยาวๆอันนี้ผมก็แนะนำเป็นโปรนี้นะถ้าใครชอบคุยยาวๆนะครับและข้อดีของซิมกัมพูชานะครับหรือว่าโปรหลักกัมพูชาตัวนี้นะครับนั่นก็คือการป้องกันอินเทอร์เน็ตรั่วป้องกันเงินหายในซิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะถ้าเราใช้ตัวนี้เงินในซิมเราจะไม่มีวันหายไปไหนนะเพราะว่าเขาบล็อกสัญญาณเอาไว้นั่นเองนะครับไม่ให้เงินในซิมเราหายไปไหนนะจะเติม100จะเติม 1,000 เงินก็ยังอยู่ในนั้นนะครับ แม้ว่าเราเปิดการเชื่อมต่อ Data เอาไว้ลืมปิด Wi-Fi หรือว่าไม่ได้สนใจอะไรเงินก็ยังอยู่ในซิมถ้าเกิดว่าเราใช้ซิมอื่นๆเนี่ยเราไม่ได้ปิดการเชื่อมต่อเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้โหเงินในซิมหายแน่นอนนะครับปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดลดหวบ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 แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าซิมตัวอื่นเนี่ยมันจะ มีการคิด Data นะครับเมกะไบต์ละบาท50นั่นเองนะแต่ตัวเนี้ย บล็อกสัญญาณเอาไว้นะครับไม่ให้เงินมันรั่วไหลไปไหนนั่นเอง และเมื่อวานนะครับผมได้เติมเงิน100 บาทนะตามที่เขากำหนดเอาไว้นะ เงื่อนไขถ้าเติมเงินครบ100 บาทจะได้ Facebook ฟรี30 วันจริงไหมนะผมก็เลยลองเติมเงินดูนะครับ100 บาทเข้าซิมเลยก็จะได้ SMS ตัวนี้มานะครับนี่แพ็กเกจฟรีเน็ต 4G 3G 1 กิกนะครับใช้งานได้7วันนี่โอ้เขาให้อินเทอร์เน็ตมา1กิกนะครับอันนี้คือโบนัสพิเศษนั่นเองนะครับก็จะสามารถใช้ 3G 4G ได้เนี่ย1 กิกะไบต์นะครับและก็ได้ตัวนี้มาครับคุณได้รับโบนัสค่าโทรและอินเทอร์เน็ต200 บาทใช้ในเครือข่าย SMS MMS อะไรพวกนี้ก็รวมด้วยนะถ้าเราส่ง SMS เขาก็จะหักจากโบนัสตรงนี้ไปนะครับอันนี้ก็โอเคนะแจ๋วอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ครับขอบคุณสำหรับการเติมเงินคุณได้รับสิทธิ์ Facebook ฟรี 3 เดือนนี่ตรงนี้ก็ทีเด็ดของเขาเลยนะเล่น Facebook ฟรีๆ 3 เดือนเลยนะครับหากต้องการทราบโปรล่าสุดของ True Check ได้ที่ Facebook Pack ตัวนี้เลยนะครับนี่ และโปรหลักกัมพูชานะครับก็ยังสามารถสมัครแพ็กเกจเสริม 2 ตัวนี้ได้ด้วยนะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นอินเทอร์เน็ต 10 เมกะบิตนะครับสามารถใช้งานได้ 30 กิกะไบต์นะอันตัวนี้จะเป็นเน็ตแบบปริมาณการใช้งานนะครับตัวนี้ไม่ใช่เน็ตไม่อั้นนะราคา 200 บาทนะครับรวมภาษีแล้วนะ กดตามนี้กันเลยนะครับถ้าใครอยากจะสมัครเสริมเพิ่มเติมนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน9774สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับตัวนี้ระบบก็จะต่ออายุให้อัตโนมัติด้วยนะครับ6 รอบด้วยกันนะ200 บาทเองอีกตัวหนึ่งก็คือเน็ต4เมกะบิตนะครับใช้งานได้30กิกะไบต์นะเป็นเน็ตปริมาณนะครับราคาเนี่ย150 บาทนะครับก็กดตามนี้เลยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน9773สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ราคารวมภาษีแล้วนะก็ระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติด้วยนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจที่สามารถสมัครกับซิมกัมพูชาตัวนี้ได้เลยนะครับและที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับถ้าคนไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเลยนะครับสำหรับ คนไทยอย่างเรานะอันนี้มันเป็นซิมกัมพูชาใช่ไหมครับแต่คนไทยก็ใช้งานได้นะครับถ้าเกิดว่า เราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนานๆใช้ทีนะครับนานๆจะใช้ทีเน้นรับสายนะครับเน้นรับสายส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนานๆจะเล่นทีเน้นเอาไว้โทรเข้าโทรออกดีกว่าเพราะว่า ค่าโทรมันถูกนะชั่วโมงละบาทเดียวเราต้องการให้มันมีแค่การแจ้งเตือนอย่างเดียวนะเล็กๆน้อยๆส่งแชททางไลน์ได้นะครับส่งสติกเกอร์ได้ส่งข้อความนะครับส่งไปปึ้งส่งสติกเกอร์ปึ้งแล้วก็แชททาง Messenger โปรนี้จะเป็นโปรพิเศษเฉพาะซิมกัมพูชาเท่านั้นนะครับนั่นก็คือโปร 128K นั่นเองนะครับนี่ หลายคนก็คงจะงงนะครับอะไรวะ 128K นั่นก็คืออินเทอร์เน็ต สำหรับการแชทโดยเฉพาะนะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ต ที่มันติดฟับลงมานั่นเองนะครับโปรนี้30 บาทเองรวมภาษีแล้วด้วยนะก็ถ้าคนไม่ซีเรียสนะครับเอาไว้แค่ติดเอาไว้เฉยๆเอาไว้แค่แจ้งเตือนเล็กๆน้อยๆแจ้งเตือนก็ตกแล้ววันละบาทเดียวเองนะครับถ้าใครชอบอินเทอร์เน็ต 128K นะสำหรับแชทอย่างเดียวนะครับทำอะไรไม่ได้นะเปิดรูปยังไม่ขึ้นเลยนะแค่เอาไว้ส่งข้อความทาง Messenger ทาง LINE เท่านั้นนะครับหรือว่าเอาไว้โทรทาง LINE ก็ได้นะ โทร LINE ก็ได้นะครับความเร็ว 128K เนี่ยสามารถโทร LINE ได้แล้วก็โทร Messenger ได้นะครับกดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน 8111 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรพิเศษเฉพาะซิมกัมพูชาเท่านั้นนะซิมอื่นสมัครไม่ได้นะจ๊ะซิมอื่นอดนะเฉพาะซิมกัมพูชาเท่านั้นนะครับมันก็จะมีโปรเสริมตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้เล่นเวลาช่วงสั้นๆได้1ชั่วโมงนะครับ3บาท1ชั่วโมง3บาทเองนะครับความเร็ว1เมกะบิตนะ ใช้งานได้100เมกะไบต์นะครับเล่นได้1ชั่วโมงถ้าใครชอบโปรเสริมบางช่วงเวลาแบบนี้นะครับเล่นได้แค่ชั่วโมงเดียวก็กดตามนี้กันเลยนะครับกดดอกจาน900ดอกจาน0003สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรซิมกัมพูชาเท่านั้นนะครับก็ออกแบบมาเพื่อซิมกัมพูชาโดยเฉพาะนะครับโอเคสรุปเลยนะครับถ้าใครต้องการเปลี่ยนมาใช้งานโปรหลักกัมพูชานะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่านะครับกดตามนี้กันเลยนะกดดอกจาน935ดอกจาน99สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับก็จะเปลี่ยนโปรหลักปัจจุบันที่เราใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรอะไรทั้งซิมใหม่ทั้งซิมเก่านะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นโปรกัมพูชา 5G นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะ ผมก็ไม่อาจจะเจาะลึกไปมากกว่านี้แล้วนะครับอันนี้มาแบ่งปันกันนะครับว่า กัมพูชาเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะมันไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนสุดท้ายนี้ต้องย้ำกันก่อนนะครับว่า ถ้าใครไม่พร้อมอย่ามาเปลี่ยนเล่นๆนะครับมันจะกลับไปใช้โปรเดิมไม่ได้นะครับมันจะกลับไปใช้โปรเดิมไม่ได้นะ อย่าเปลี่ยนกันเล่นๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยลาไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับผม
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ